เครื่องดนตรีอยากเป็นนักเต้นนี่เองลุงอั้นได้มาเจอกับย่าของเขาซึ่งย่านั้นก็ต้องจ่ายค่าเล่าเรียนครับคุณย่าของเด็กคนนี้ก็มีชื่อว่าแอนนี่และเขาก็ได้มาส่งลุงอั้นที่รถก่อนลุงอั้นจะขึ้นรถกลับไปแอนนี่ได้บอกว่าเมื่อปี แปดสิบ ฉันได้ตามดูคุณเล่นดนตรีถึงสามครั้งมันเป็นอะไรที่ไพเราะมากเล่นเอาลุงอั้นของเราเนี่ยอึ้งกันเลยทีเดียวนี่คุณตามผมอยู่เหรอเนี่ยทางด้านเจ๊ก็บอกว่าไม่ฉันตามดนตรีต่างหากคะเน่อะไรกันเนี่ยทางด้านป๋าโจก็ได้มารอรับหลานที่โรงเรียนทุกวันครับเขาทำแบบนี้มาตลอดเลยซึ่งวันนี้หลานของลุงก็เรียนเก่งได้ เอ อีกแล้วอ่ะเอาให้ดูและได้บอกเรื่องที่ลุงลืมไปซึ่งมันก็คือถ้าหนูได้ เอ ทุกตัวลุงจะซื้อลูกหมาให้ลุงโจนี่ถึงกับงงฮะลุงพูดแบบนั้นเหรอตั้งแต่เมื่อไหร่แต่เออเออช่างมันเถอะเออเดี๋ยวซื้อให้ <laughs> คนแก่นะครับขี้หลงขี้ลืมพอตกค่ำวันนี้ก็เป็นวันเกิดของลุงวิวนะครับพวกเขาก็ได้มากินเลี้ยงที่ห้องใต้ดินสำหรับคนแก่ซึ่งในนี้เนี่ยมีคนแก่เป็นจำนวนมากเลยเรียกได้ว่าเป็นที่ชุมนุมสำหรับคนแก่โดยเฉพาะนั่นเองลุงอันเนี่ยก็ได้เอากล่องของขวัญออกมาให้ลุงวิวนะครับลุงวิวก็ตะโกนออกมาทันทีว่าเฮ้ยไอ้พวกถังแตกมีปัญญาซื้อของขวัญให้ฉันด้วยเหรอเนี่ยพอเปิดออกมันก็เป็นนาฬิกาที่สลักรูปหน้าหลานของลุงวิวเอาไว้ครับลุงวิวเนี่ยโอ้โหกำลังอยากได้อยู่พอดีเลยสวยเลยทางลุงโจก็บอกว่าดีแล้วไงถ้านายตายไปนายก็จะได้ส่งต่อให้หลานสาวแล้วหลานสาวของนายก็จะได้นาฬิการูปหน้าตัวเองที่เป็นของปู่แต่ม่องไปแล้ว <laughs> คนแก่หยอกกันลุงวิวนี่ดีใจเป็นอย่างมากครับแล้วบรรยากาศมันก็จืดชืดซะเหลือเกินครับลุงโจได้มองไปมองมาพร้อมกับเอาว่ะแล้วเขาก็ได้ชวนเพื่อนทั้งสองฉันกำลังคิดว่าพวกเราน่าจะไปปล้นแบงก์กันเล่นเอาทั้งสองลุงเพื่อนเขานี่อึ้งกันเลยทีเดียวว่าไงนะนายพูดว่าปล้นแบงก์อย่างนั้นเหรอทางลุงอันก็ได้เล่นมุกไปว่าเออฉันก็คิดว่าจะซื้อเฟอร์รารี่เหมือนกันเพื่อนแต่ลุงโจนั้นจริงจังครับแกได้เอาซองสีแดงออกมาจากเสื้อแล้วก็ให้เพื่อนดูแล้วบอกว่าพวกเขากำลังจะยึดบ้านฉันลุงวิวและลุงอันนี่ก็เลยฮากันเลยทีเดียวทั้งสองคนงงมากว่าทำไมลุงโจไม่ยอมเล่าให้เพื่อนรักอย่างพวกเราฟังลุงโจก็ได้บอกไปว่าถ้าเล่าไปแล้วพวกนายจะทำอะไรได้ให้ฉันยืมเงินอย่างนั้นเหรอพวกถังแตกอย่างเราเนี่ยนะบริษัทก็ไม่ให้เงินเกษียณพร้อมกับบอกว่าเรื่องการปล้นแบงค์นั้นมันวนเวียนอยู่ในหัวลุงครับธนาคารพวกนี้เนี่ยมันแทบจะกลืนกินประเทศนี้แล้วมันทำลายความฝันของผู้คนมากมายและไม่มีอะไรที่จะไปทำอะไรมันได้เลยครับธนาคารอันนี้เนี่ยลุงโจก็ได้บอกต่ออีกว่าเราเสือเฒ่าสามคนเราลองเข้าไปปล้นแบงค์ถ้าสำเร็จแล้วก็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 เกษียณออกมาอย่างสง่างามหรือถ้ามันผิดพลาดเราโดนจับเราก็ยินดีไปใช้ชีวิตในคุกมีที่นอนฟรีมีอาหารฟรีแถมการรักษาพยาบาลในคุกนั้นเนี่ยดีกว่าข้างนอกซะอีกเออว่ะเฮ้ยไหนๆก็แก่ขนาดนี้แล้วลองมันดูสักตั้งไหมป๋าวิวเนี่ยได้บอกว่าแต่โอกาสที่เราจะโดนจับนั้นมันเยอะมากเลยนะเพื่อนลุงโจได้บอกต่อว่าใช่แต่เราจะไม่โดนจับขนาดพวกนั้นยังไม่โดนจับเลยทำเอาป๋าวิวนี่บอกว่าเฮ้ยเพื่อนพวกนั้นเนี่ยมันยังหนุ่มมันคล่องแคล่วว่องไวแต่ดูเราสิป๋าโจได้ตอบทันทีว่าแล้วไงเราแก่เราเก๋าเรามีประสบการณ์ซึ่งนั่นป๋าวิวก็ต่อคำไปเลยว่าไขข้อเก๋าและงูสวัสด์ด้วยนะเพื่อนก่อนลุงมิวตันจะยกเค้กมาเสิร์ฟให้ป๋าวิวครับทุกคนในห้องนั้นล้อมเข้ามา Happy Birthday ป๋าซึ่งป๋าโจก็บอกว่าอธิษฐานซิวิลลี่นายอยากได้อะไรมองหน้าเพื่อนอยู่นานครับแล้วแกก็เป่าเค้กไป ภาพก็ตัดมาตอนกลางคืน ทั้งสองคนได้โทรหากัน ลุงวิวนั้นมีความลับจะบอกป๋าโจ ซึ่งแกเนี่ยเก็บไว้ในใจมานานแล้วมันจะเลวร้ายแค่ไหน ตอนนี้ฉันไม่รู้แล้ว ฉันอยากจะเล่าให้นายฟังป๋าโจนั้นพร้อมรับฟังครับ ลุงวิวก็ได้บอกว่า แกนั้นอยากจะเจอครอบครัวให้มากกว่านี้ อยากจะใช้ชีวิตให้มีความสุขกว่านี้ ไม่ใช่เจอครอบครัวแค่ปีละครั้ง เอานึกว่าจะบอกเรื่องโรคไตซะอีกนะเนี่ย ตอนนี้ป๋าวิวก็ยังเก็บความลับเรื่องโรคไตอยู่นะครับ ไม่บอกเพื่อนทั้งสองคน แล้วป๋าวิวก็ได้ถามต่อว่าถ้าพวกเราไปปล้นแบงค์พวกเราจะเอาแค่เงินเกษียณที่พวกเราเสียไปใช่ไหม ใช่แล้วครับป๋าโจต้องการแค่นั้น ไม่เอาเกินกว่านั้น ทั้งสองคนได้ประชุมสายหาป๋าอั้นครับ แล้วบอกว่าพวกเราจะปล้นแบงก์กันทำเอาป๋าอั้นเนี่ยเอ้ยพวกนายสองคนบ้าไปแล้วหรือไงเนี่ย พวกเราอายุเจ็ดสิบกว่าปูนนี้เราเดินก็ยังยากเลยจะไปปล้นแบงก์เนี่ยนะ แต่ป๋าโจกับป๋าวิวเนี่ยเอาด้วยแล้วครับป๋าอั้นเนี่ยบอกว่าไม่ยอมยังไงเขาก็ไม่ยอมปล้นแบงก์เด็ดขาดเขาไม่ยอมแก่ตายในคุกหรอกแก่ตายอยู่ที่บ้านยังดีสักกว่า ซึ่งป๋าโจก็บอกว่าไม่มีใครต้องติดคุกหรอกเพื่อน โจได้บอกให้ป๋าแอลเนี่ยนอนคิดไปแอลเพื่อนสนิทกันมา ยี่สิบห้า ปีรู้ใจกันอยู่แล้วครับ ซึ่งป๋าอั้นก็บอกว่าฉันไม่เอาด้วย ฉันไม่ใช่โจรปล้นแบงค์ฉันจะไม่ทำแล้วก็วางสายไปพร้อมกับทุกคนก็นอนคิดไปครับแทเดเดแทเดเดภาพตัดมาวันรุ่งขึ้นทั้งสามคนก็ได้มาที่ห้างแห่งหนึ่งครับ ซึ่งป๋าโจกับป๋าวิวเนี่ยจะลงไป แล้วก็บอกให้ป๋าอั้นเนี่ยอยู่ในรถเอาไว้ ซึ่งป๋าอั้นก็ถามเหตุผล แต่ป๋าวิวและป๋าโจนั้นไม่บอกอะไรทั้งสิ้น บอกให้นายอยู่ในรถนั่นแหละดีแล้วใช่แล้วครับ คืนนี้สามลุงจะทำปาร์ตี้บาร์บีคิวกัน แล้วก็จะลองหัดปล้นครั้งแรก <laughs> โคตรฮาป๋าโจกับป๋าวิวเนี่ยเริ่มเข้าไปวางแผนกันในห้าง และทั้งสองคนเนี่ยก็วางแผนที่จะขโมยไก่ครับ พร้อมกับเครื่องปรุงต่างๆ เพื่อที่จะไปจัดงานปาร์ตี้คืนนี้ เรียกได้ว่าแอบยัดใส่เสื้อแอบยัดใส่เป้ากางเกง จนตัวนี้พองกันเลยทีเดียวโอ้โห จากนั้นป๋าอั้นก็ทนไม่ไหวครับ แกงงว่าเพื่อนสองคนเนี่ยจะทำอะไรแล้วก็เดินเข้าห้างมา แต่พอเข้ามาเท่านั้นแหละ ก็เจอแคชเชียร์คนหนึ่งแคชเชียร์คนนั้นก็ดันเป็นป้าของลูกศิษย์แกสงันป้าแอนนี่นั่นเองครับ ใช่แล้วป้าทำงานอยู่ที่นี่ และป้าก็ได้เข้าไปทักทายป๋าอั้นทันทีป๋าอั้นก็งงว่าเพื่อนๆสองคนกูมาทำอะไรที่นี่วะ พอมองไปเห็นเพื่อนแบบทำตัวลับๆล่อๆแค่นั้นแหละป๋าก็รู้แล้วครับป๋าก็เลยบอกแอนนี่ว่าอ่าผมจะมาซื้อสะโพกไก่ทางด้านป้าแอนนี่เนี่ยก็อาสาไปช่วยเหลืออย่างรวดเร็วเรียกได้ว่าทำงานอยู่ก็ไปถือตะกร้าให้ลูกค้าซะงั้นเอ้าแอนนี่นั้นได้พาป๋าอั้นมาดูเนื้อครับพร้อมกับแนะนำเนื้อให้ โดยบอกว่านี่เห็นไหมนี่คือสะโพกไก่ และสะโพกไก่เนี่ยมันย่อมดีกว่าอกป๋าอั้นก็ได้บอกว่าพอเถอะแอนนี่คุณมีงานต้องทำไม่ใช่เหรอทำไมต้องมาประกบผมขนาดนี้เนี่ยแอนนี่ได้บอกว่านั่นเป็นหน้าที่ของเธอครับเป็นหน้าที่หรือว่าแอบชอบเนี่ยโอ้โหในขณะที่แอบขโมยของอยู่นั้นก็มีตำรวจหญิงคนหนึ่งครับได้สังเกตเห็นทั้งสองลุงป๋าโจกับป๋าวิวของเรานั่นแหละฮะทำตัวลับๆล่อๆจะทำอะไรอะลุงทางด้านป๋าอั้นก็โดนแอนนี่เนี่ยประกบตัวเอาไว้ แต่เขาก็ได้เหลือไปเห็นเพื่อนของเขาทำท่าย่องๆมองๆอ้ กูรู้แล้วพวกมึงสองคนมาทำอะไรเดี๋ยวป๋าอันได้บอกแอนนี่ว่าไว้คุยกันใหม่นะซึ่งนั่นแอนนี่ดีใจมากครับแล้วก็บอกว่าฉันจะตั้งตารอนะคะปฏิบัติการนี้ก็เริ่มขึ้นป๋าวิวได้ไปทำอาหารกระป๋องร่วงลงจากชั้นเพื่อเป็นการดึงดูดความสนใจของพนักงานและทั้งสองก็รีบวิ่งออกมาจากห้างครับเรียกได้ว่าทั้งตัวนั้นเต็มไปด้วยของป๋าวิวนั้นออกมาคนแรกพอออกมาก็ไม่เจอป๋าอั้นอยู่ในรถอ้าวชิบหายแล้วคนขับรถกูไปไหนเนี่ยส่วนทางด้านป๋าโจแกก็ได้ไปเจอรถไฟฟ้าของป้าคนหนึ่งแล้วก็ขโมยมันมาอย่างรวดเร็วฟุบฟับป้าคนนี้ก็คนแก่เหมือนกันนี่แหละครับหันมาไม่เจอรถตัวเองก็โวยวายอ้าวรถกูไปไหนวะแล้วก็งงทางด้านตำรวจหญิงนั้นก็เห็นแล้วครับว่าพวกเขาเนี่ยขโมยของจากซูเปอร์มาร์เก็ตป๋าโจได้ขับมาหาป๋าวิวแล้วก็บอกให้ป๋าวิวเนี่ยขึ้นมาบนรถหนีคันนี้ฉันได้รถหนีคันใหม่แล้วเนี่ยแหละรถไฟฟ้านี่แหละทางด้านป๋าวิวก็บอกว่าจะบ้าเหรอแกจะให้ฉันนั่งตะกร้าหน้ารถเนี่ยเห็นฉันเป็นตัว อี ที หรือไงวะเนี่ยแต่มันก็ไม่ทันแล้วครับตำรวจสาวนั่นมาแล้วสุดท้ายป๋าวิวก็ต้องนั่งหน้าตะกร้ารถนั่นแหละครับทั้งสองคนได้ขับรถไฟฟ้าออกมาบนถนนทางด้านป๋าอั้นที่เพิ่งเดินออกมาเนี่ยก็โดนตำรวจชี้หน้าครับพอตำรวจชี้หน้าแกก็ดันวิ่งซะงั้นซึ่งไม่รู้ว่าตำรวจชี้หน้าแกจริงหรือเปล่าแต่แกวิ่งไว้ก่อนไม่รู้ว่าจะวิ่งทำไมโอ้ผมสปอยไปจะฮาไปฮาจริงเรื่องนี้ <laughs> ทางตำรวจสาวนั้นก็วิ่งไล่ตามครับเธอไม่ได้วอขอความช่วยเหลือเพราะเธอคิดว่าคนแก่แค่สองคนเธอน่าจะเอาอยู่แต่พอขับไปตามทางป๋าโจก็ได้รู้สึกว่ารถมันน้ำหนักเกินว่าเพื่อนพวกเขาเลยได้โยนของบางอย่างทิ้งและป๋าวิวก็ได้คิดไอเดียบางอย่างออกเขาได้เอาแป้งที่ขโมยออกมาครับฉีกซองแล้วก็โปรยไปด้านหลังทำให้แป้งนี้ไปคลุกฝุ่นตัวตำรวจหญิงคนนั้น <laughs> โคตรขำแต่สุดท้ายพวกเขาก็ไปไม่พ้นข้างหน้ามันกำลังจะเป็นไฟแดงครับป๋าโจเนี่ยจะผ่าไฟแดงป๋าวิวก็บอกว่าเฮ้ยเพื่อนแกมึงกำลังจะผ่าไฟแดงป๋าโจก็บอกว่าทันแต่สุดท้ายมันก็ไม่ทันพวกเขาโดนรถบัสตัดหน้าทำให้จำใจต้องเบรกดิฟแล้วก็โดนจับ <laughs> เออมาอย่างโรงพักตัดภาพมาที่โรงพักเล่นเอากองสืบสวนนี่งงไปเลยมันเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้คนแก่สามคนจะทำปาร์ตี้บาร์บีคิวแล้วก็ไปขโมยของในซูเปอร์มาร์เก็ตพวกป๋าโจเนี่ยก็ได้บอกว่าพวกเขาไม่มีคำแก้ตัวยอมรับคำสารภาพทุกอย่างตำรวจคนนี้ก็ได้เปิดคลิปดูที่ป๋าวิวเนี่ยยัดสะโพกหมูลงที่กระเป๋ากางเกงครับพร้อมกับสอบสวนไปขำไปแล้วก็บอกว่าตั้งแต่ผมทำงานมายังไม่เคยเจอใครขโมยหมูเลยนะเนี่ยพร้อมกับได้ถามป๋าวิวว่าถ้าเป็นแม่คุณจะว่ายังไงป๋าวิวก็ได้บอกว่าถ้าไม่สู้ก็ไม่ชนะนั่นทำเอาตำรวจสืบสวนคนนี้เนี่ยยกให้เป็นลูกพี่เลยแล้วก็ได้บอกว่าผมรู้ว่ามันเป็นยังไงอีกสามสิบปีหรืออีกสี่สิบปีข้างหน้าผมก็จะกลายเป็นเหมือนพวกคุณแต่ว่าการที่พวกคุณทำแบบนี้เนี่ยมันผิดกฎหมายเอาง่ายๆตำรวจสงสารครับแล้วก็หันไปถามป๋าอั้นว่าแล้วคุณจะวิ่งทำไมเนี่ยป๋าอั้นก็ได้บอกว่าเอ้าตำรวจวิ่งไล่ผมผมก็ต้องวิ่งสินายสืบสวนคนนี้ก็ได้บอกว่าเขาไล่เพื่อนคุณเขาไม่ได้ไล่คุณแล้วไม่ได้ขโมยอะไรก็โดนจับมากับเพื่อนสุดท้ายทั้งสามคนก็โดนปล่อยตัวครับด้วยความสงสารและตำรวจก็ได้ยื่นตั๋วบัตรลดราคาของในซุปเปอร์มาร์เก็ตให้ด้วย <laughs> โคตรน่าสงสารเลยพอออกมาเนี่ยป๋าอั้นก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากครับเขาไม่พอใจที่เพื่อนทั้งสองคนของเขานั้นไม่บอกว่าจะเข้าไปขโมยของแล้วบอกให้กูนั่งอยู่ในรถเฉยๆเนี่ยนะให้ตายสิพวกนายจะเป็นโจรปล้นแบงค์ผู้ยิ่งใหญ่แต่เพิ่งโดนจับในร้านขายของพร้อมกับหัวเสียแล้วก็ซิ่งรถหนีไปครับ ทิ้งเพื่อนสองคนเอาไว้เลยป๋าโจเนี่ยก็เลยได้ออกความคิดว่าเราต้องให้มืออาชีพช่วย จนป๋าวิวสงสัยว่าสรุปนายรู้จักคนร้ายเหรอป๋าโจก็ได้บอกรู้จักแต่คนเลวและทั้งสองคนก็ได้เดินมาที่ร้านลับแห่งหนึ่งครับป๋าโจได้มองไปที่กล้องวงจรปิดแล้วก็บอกว่าฉันรู้ว่านายดูอยู่เปิดประตูให้พวกเราเดี๋ยวนี้พอเปิดประตูเข้ามาในร้านลับแห่งนี้ใช่แล้วครับมันคือร้านขายกัญชาซึ่งไอ้คนขายกัญชานั้นก็คืออดีตลูกเขยของป๋าโจนั่นเอ